สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 ของเดือนรอมฎอนนะ ใช่ เหลืออีกประมาณ 26 วันนะ จะรายอ ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยนิดนึงมั้ง เหนื่อยนิดนึงนะ เพราะว่าเล่นบอลอะ ใช่ ตอนเที่ยงอะเล่นบอล ไม่รู้ว่าเล่นทำไมนะ เหนื่อยฟรีเลย แต่ก็ไม่เหนื่อยมากนะ นี่ ท้องผมเริ่มจะหิวแล้ว แต่เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปชมที่บาซาร์รอมฎอนนะ ก็คือจะไปซื้อแหละ ไปซื้อของกินนิดนึง แล้วก็จะชวนซัมซู ใช่ เพื่อนของผมเอง ทีมงานใหม่นะ จะชวนเขาไปซื้อด้วย เดี๋ยวต้องดูนะว่าจะไปไหม มาทุกคน ตอนนี้เราอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วนะ หลวงพ่อกับฉันเพิ่งไปรับเมื่อกี้ เวลาอาซานอัสรีอะ เอ้ย ไม่ใช่อัสรี อัสซา อะไรนะ ใช่ อัสรี ยัง 3:48 แล้วก็กอมัต 4:58 นะ ซึ่งเวลาตอนนี้ 3:35
ไม่ อันนี้ละหมาดเสร็จ
ละหมาดเสร็จไม่ใช่กอมัต ลองอ่านนี่ นี่ กอมัต ใช่ไง ก็อ่านอาหรับดิ ไหน ใช่ เปิดพัดลมเลย เปิดพัดลมเลย
สามเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
สามเท่าไหร่แล้ว
สามเท่าไหร่แล้ว เหลืออีกมันไม่กี่นาทีก็จะอาซานเลยนะ แต่เปิดพัดลม เอ๊ะ อันนี้ไม่ต้องเปิด นี่ก็เปิดนี่ โอเค แล้วเราก็จะนั่งรอนะ นี่ นั่งรอจนกว่าจะอาซานนะ ซึ่งผมจะอาซานแต่เดียว ไม่ใช่ เนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านของแม่ฮิบบันนะ แม่เพื่อน เยอะ แล้วก็มีน้ำอีกนะ ดู มากมายเลย เดี๋ยวทำไมแสงเกินนะ โอเค นี่ก็ชัดแล้ว นี่ผมซื้ออันนี้นะ Hak mari apa?
Makaroni, apa hal?
อ๋อ มักกะโรนีด้วย ใช่ ผัดไทยก็บอกนี่แหละ ทางผัดไทยแล้วช่างจะซื้ออะไรอ่ะ ซื้อแล้ว โอเค อันแรกผมก็จะซื้ออันนี้นะ ประมาณ 20 บาท นี่ มา ตอนนี้เราก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนี่ ช่าง ซื้ออะไร แต่อันอยู่ พร้อมน้ำใช่ไหม ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเล่นบอลนะ เพิ่งกลับมาจากบาซาร์รอมฎอนมานะ นี่ ช่างก็ใส่รองเท้าพังๆ ส่วนผม <laughs> ผมก็จะไปชาร์จแบตโทรศัพท์นี้นะ นี่ โทรศัพท์นี้ เพราะว่าแบตเหลืออีกประมาณ 20 นะ นี่
โทรศัพท์นี้
ส่งมาแล้ว
โทรศัพท์ไหน
ฮะ
โทรศัพท์นั้น โทรศัพท์นี้
นี่โทรศัพท์ที่ถ่ายอยู่นี่ นี่ โทรศัพท์นี่ นี่
ชื่อโทรศัพท์
ชื่อโทรศัพท์ชื่อว่า Realme
มีเท่าไหร่
14
อ้าว คุณอ้วนมันมีหนึ่งเครื่อง
เอ้า ก็หนึ่งเครื่องเลย
แล้วเมื่อกี้มึงบอกมี 14
เพิ่งกลับมาจากบาซาร์รอมฎอน เกือบหลับแล้วเมื่อกี้
แต่กลับมาได้
ใช่ ดีที่เจ้าหน้าที่เขาเจอนะ ก็คือกุญแจนั่นแหละ หาย ดีที่เจ้าหน้าที่เขาเจอ ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอตอนกลางคืนกันเลย ตอนนี้ผมอยู่ในมัสยิดนะ คือเสียงดังไม่ได้นะ คือคนกำลังละหมาดตะราเวห์ ซึ่งผมก็ยังไม่ละหมาดอีกนะ ก็คือจะพักก่อน เหนื่อย คิดว่า ตอนแรกหิว พอกินทีหลัง โอ้โห พอกินปุ๊บ อิ่มเลย รู้สึกว่า ใช่ หนวดเริ่มขึ้นแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด้านหลังสุด ด้านหลังของมัสยิด ประมาณ ซึ่งด้านหลังก็เป็นที่เก็บน้ำ ข้างนอกก็ประมาณนี้ ก็มีอาวุธติดตั้ง ระหว่างรอ มีคนคอมเมนต์มาว่า EP 5 EP 5 นะ อยากให้คลิปยาวประมาณ 20 นาที ที่คนคอมเมนต์มา ก็จัดไปเลยนะ ได้ 20 นาทีได้นะ เมื่อคืนผมนั่งตัดต่ออยู่ ประมาณตัดต่อตั้งแต่ 3 ทุ่มนะ ตั้งแต่ 3 ทุ่มเสร็จประมาณเที่ยงคืน ใช่ ตัดต่อก็นานอยู่นะ สวัสดีนะ ตอนนี้เราก็ละหมาดตะราเวห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือกำลังจะไปบ้านตากล้องแบบนี้ ไปคุย แล้วก็สำหรับคลิป EP 4 ใช่ EP 4 ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเลยนะ